แหวนแก้วหมอกมุงเมืองจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะ แหวนวงนี้นะคะ มีแก้วหมอกมุงเมืองที่ขนาดเม็ด หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดแปด เซนติเมตรค่ะ เนื้อแก้วจะเป็นสีเทาอ่อนๆนะคะ ตัวเรือนเป็นเงินแท้ เก้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นลายฉลุลวดลายไทยค่ะ ตัวเรือนแข็งแรงนะคะ เนื้อแก้วของหมอกมุงเมืองเม็ดนี้นะคะ จะเป็นสีเทาอ่อนๆ บางมุมนะคะ เมื่อต้องกับแสงจะออกเป็นสีฟ้านิดๆค่ะ แต่บางมุมนะคะก็จะเป็นสีเทาอ่อนๆใสๆค่ะ แก้วหมอกมุงเมืองเป็นแก้วประจำเมืองลำปางนะคะ มีความเชื่อมาแต่โบราณค่ะว่า แก้วหมอกมุงเมืองเป็นแก้วที่ให้คุณแก่ผู้ครอบครองนะคะ เสมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าค่ะ เนื้อแก้วเม็ดนี้นะคะ สวยใสไร้ตำหนิเลยค่ะ เนื้อจะใสนะคะ ออกสีเทาอ่อนอมฟ้านิดๆค่ะ บางมุมนะคะจะเห็นว่าเป็นสีฟ้าค่ะ แต่ไม่ใช่แก้วสีฟ้านะคะ เป็นแก้วหมอกมุงเมืองค่ะ เพียงแต่ว่าด้วยเนื้อเนื้อหมอกเขาเป็นสีใสๆ บางมุมเมื่อต้องกับแสงก็เลยออกเป็นสีฟ้าอ่อนๆ เหมือนท้องฟ้าโปร่งๆค่ะ ขึ้นเรือนนะคะ เรือนแบบนี้นะคะ เป็นลายฉลุลายไทยทั้งสองด้านเลยค่ะ นี่คือด้านหลังแก้วนะคะ จะมีความแข็งแรง มีความหนา ไม่บุบไม่บางง่ายนะคะ ตัวเรือนสวยค่ะ แบบนี้จะเป็นลายฉลุที่ค่อนข้างจะนิยมสวมใส่กันค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะ ชื่นชอบ แก้วหมอกมุงเมืองนะคะ แก้วที่มีลักษณะสีอ่อนใส วงนี้นะคะมีความสวยแล้วก็ขนาดเม็ด หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดแปด เซนติเมตร ไม่ ไม่รียาวนะคะ จะเป็นรีกลมนิดๆค่ะ ลักษณะจะกลมนะคะ กลมนิดๆ กลมรี แต่รีไม่มากค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะ ชื่นชอบแหวนวงนี้สามารถที่จะติดต่อสอบถามได้โดยตรงกับแอดมินอีกทีหนึ่งได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ